ท่านผู้ชมครับตอนนี้บ่าวโบเองก็ถือว่าพาน้องสาวเนาะย่างชมนะครับอ่าจุดมุมสูงๆนะครับของอ่าห้างไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นที่ถูกใจหลายเด้เบิ่งน้องก็สิเขินๆอยู่
<laughs> แม่น
เป็นจั่งใดนี่อายบ่หรือจั่งใดบอกอ้ายแหน่
อืม ยังบ่เคยออกช่องอ้ายเดะ
อ๋ออ้ายเชื่อว่ายังมี เอฟ ซี หลายคนเนาะที่ติดตามน้องเกสรแล้วก็คงให้กำลังใจนะ เอฟ ซี บ่าวโบท่านใดที่อ่าอยากจะไปติดตามน้องเกสรก็ทักทายมาได้เด้อนะก็มื้ออื่นหรือว่ามื้อหน้าบ่าวโบจะพาน้องไปหลายๆที่นะครับบ่ว่าสิเป็นวัดพระแก้วแล้วก็จะไปเอ่อสามย่านเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะไปย่านที่อ่าที่มีความตื่นตาอยากไปบ่
อยากไป
โอ้โฮ
<laughs> อยากไปเบิ่งบ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นอีหลีนี่บ่
บ่เคยมา
บ่เป็นตาเชื่อเด้ท่านผู้ชมนะฮะน้องเกสรเนี่ยเพิ่นบ่เคยมาอีหลีเด้
บ่เคยมา
จักแม่นตั๋วอ้ายหรือบ่บ่เคยมาอีหลี
สิตั๋วเฮ็ดหยัง
ให้สิพาไปขาย
<laughs>
ก็ถือว่าตอนนี้ก็ได้พาน้องไปหลายๆที่นะฮะก็หลายๆที่ของสถานที่แหละเดี๋ยวจะพาน้องลงไปเบิ่งน้ำตกเนาะเป็นระบำน้ำพุที่มีความยาวที่สุดในเอ่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะตื่นตาหลายกว่านี้นะฮะก่อนท้ายๆนี้ก็อยากให้น้องเกสรฝากช่องของน้องแหน่
บ่ โดย สบายดีเด้อพี่ๆ เอฟ ซี พี่โบ้ทุกๆคน เกสรขอฝากช่องแหน่เด้อ ชื่อช่องเกสรสาวภูไท Channel คนติดตามมาก็ยังน้อยนิด
โอ้โฮ
ฝากพี่ๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเป็นกำลังใจและก็ติดตามเพิ่นแหน่เด้อ
โอ้เสียงอ่อนเสียงอ่อนเสียงอ่อนเอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าบ่าวโบจะลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับก่อนจากนี้ก็ถือว่าช่วยกดไลค์ให้น้องเกสรแล้วก็บ่าวโบนำแน่นะฮะช่วยสนับสนุนโดยการบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องนะของน้องเกสรนะฮะเวลาเขาไปชมคลิปเนาะก็จะมีโฆษณาแล้วก็ช่วยสนับสนุนน้อง
โดย
นะฮะสำบายดี
สบายดี
สำบายดีน้องไปแล
โดย บ๊าย้บาย
ว